You've got time for.
Super fast, super fast, I come in last, but just in time for breakfast.
ยี่สิบ อันดับความผิดพลาดในการก่อสร้าง อี พี ยี่สิบห้า
Get him.
อันดับ ยี่สิบ ทุกคนลองดูลายนี้นะครับ ทำไมมันไปคนละลายกันแบบนั้นน่ะ อันดับ สิบเก้า ประตูสูงขนาดนี้ แล้วเขาจะลงกันยังไงครับเนี่ย อันดับ สิบแปด มีเสามาขวางแบบนี้ แล้วเขาจะจอดรถกันยังไงเนี่ย อันดับ สิบเจ็ด ผมคิดไม่ออกเลยครับว่า แล้วเขาจะทำช่องนี้มาทำไมเนี่ย อันดับ สิบหก นี่คงเป็นส้วมสำหรับคู่รักนะครับ แม่ใกล้ชิดกันเหลือเกิน อันดับ สิบห้า ไอ้ทางลาดขึ้นไปนี่ก็ชันเหลือเกิน ไอ้ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ตอนลงมาเนี่ยมีเสียวแน่นอน อันดับ สิบสี่ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับว่า ไอ้ประตูนี้เนี่ยเขาใช้ทำอะไรกันแน่ แต่ถ้าใช้เป็นทางหนีไฟแล้วก็ ผมว่ายับแน่นอน อันดับ สิบสาม ถ้าผมไปใช้ถนนเส้นนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า จะขับเลนไหนดี อันดับ สิบสอง มีเสาไฟมาบังไฟจราจรแบบนี้เนี่ย แล้วเขาจะมองเห็นกันยังไงเนี่ย เห็นความผิดพลาดในการจราจรแบบนี้เนี่ย ผมอยากให้คุณไปดูความผิดพลาดในการเติมน้ำมันบ้าง อันดับ สิบเอ็ด เออ แล้วทำไมเลขมันสลับกันแบบนี้เนี่ย อันดับ สิบ แล้วใครไปสร้างเสาไฟไว้กลางถนนแบบนั้นเนี่ย อันดับ เก้า นี่คงเป็นห้องน้ำแบบ two in one แต่ผมคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดมากกว่า อันดับ แปด ตกลงมันเป็นทางสำหรับมนุษย์ล้อหรือเปล่า เห็นเสาไฟมากั้นแบบนี้เนี่ย ผมว่าชนแน่นอนเลย อันดับ เจ็ด เอ่อ ทุกคนลองดูประตูข้างบนนะครับ ผมก็นึกไม่ออกเลยว่า แล้วเขาจะลงมากันยังไงเนี่ย อันดับ หก นี่เป็นก๊อกน้ำอินดี้ที่มีศิลปะในการสร้างนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่า แล้วเขาจะทำวนกันทำไมเนี่ย อันดับ ห้า มีราวจับมาขวางประตูแบบนี้เนี่ย แล้วเขาจะออกกันยังไงครับเนี่ย ผมเห็นความผิดพลาดในการทำประตูแบบนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนไปดูความผิดพลาดของประตูอีกแบบนึง อ้าวลุง หัวโนแล้วมั้งเนี่ย อันดับสี่ เอ่อผมคิดว่าช่างเขาคงเข้าใจอะไรผิดนะครับ อันอื่นเนี่ยเขาทำเป็นหน้าต่าง แต่ดูนี่สิครับ ทำประตูออกมาซะงั้น อันดับสาม เห็นทางขึ้นไปแบบนี้เนี่ย นั่นมันหน้าต่างนะครับ ไม่ใช่ประตู อันดับสอง เอ่อทุกคนลองสังเกตราวจับดูนะครับ มันอยู่ต่ำขนาดนั้น แล้วเขาจะจับกันยังไงเนี่ย อันดับหนึ่ง เอ่อทุกคนลองดูท่อระบายน้ำนี้นะครับ แหม่ มีที่วางพร้อมเลย